นี่กำลัง ออกปฏิบัติเหตุ ไฟไหม้ยุ้งข้าวบ้านแสง ตะวันนะครับ เนี่ยทำเป็นวิดีโอนะครับ เนี่ยให้สุดแล้ว เราหาเรื่อง เป็นการขอสนับสนุนกำลังเสริมนะครับ จากทางเทศบาล แถวแถวอบต.คอโคนะครับ ขอกำลังเสริมของเทศบาลมานะครับ ช่วงนี้ อาจจะไม่ได้สดนะครับ เป็นวิดีโอน่าจะ ไม่กินพื้นที่มากกว่า
បើលើជាឡើង លេងលើជាឡើងបើលើថតណា ហ្នឹងហើយ
เป็นช่วง
លឺខ្លាំងមិញលេងនោះនេះហើយវាមឹងមឹងមឹង អស់ជន់ចំណាប់មួយទៅលុំ
ซ้ายเลย โตโหดครับ โอ้ต้องปล่อยเข้าไป มนไหม เห็นนี่แขกบอก
นั่นแหละบอก
อยู่ไงเกี่ยวกับจังหวัดเดี๋ยวขอไป
เตรียมตัวเลยทาง จะเอาเลยยาวเลยก็มั่งแต่ลึงเนาะ เลยเราจะกิ้งเลย
เปิดเป็นช่วงๆเปิดเป็นช่วงๆ สองเปลี่ยน วันเทพเปลี่ยน
กันบนลุ่มเมียแต่มัดเอาอยู่ในขีด
นี่เป็นที่เกิดเหตุนะครับกำลังรุดหน้าไปยังที่เกิดเหตุ ถนนโล่งอยู่แต่สักครู่ เกือบไม่โล่ง เทศบาลเมืองสุรินทร์รับแจ้งขอความช่วยเหลือ ให้การสนับสนุนอบต.คอโคในช่วงนี้ ทราบข่าวว่าเป็น เหตุเพลิงไหม้ยุ้งข้าว ทางอบต.คอโค กำลังควบคุม น่าจะเหตุใหญ่ครับจึงได้ขอกำลังสนับสนุน จากทางเทศบาลเมืองของเรานะครับ อาจจะแค่ถึงที่เกิดเหตุได้แค่นี้นะครับส่วนต่อไปเดี๋ยวจะนำภาพจากที่เกิดเหตุ ที่เขาได้ไลฟ์สดนำมา ให้ชมอีกนะครับช่วงนี้
តិច មឹង ทำมืออย่างนั้น
ลือนะลือกระนับนะนี่ แอบซ้ายนะครับแอบซ้ายก่อนครับ เอาบ้าซ้ายบ้าครับ อย่าเพิ่งแซงอย่าเพิ่งแซงจ้า รถใจ
បងនិយាយថាភ្លើងឆេះខ្ញុំតែឃើញឆេះទៅមកតែគេឡៃទៅ
กลิ่นได้กลิ่น กลิ่นครับกลิ่นแรงมาก กลิ่นเหมือนกลิ่นอะไรสักอย่างอะไม่ข้าว
ទៅឡាថ្ងៃតែមីវនោះមកដល់តែស្អី ถามទៅមុខទៀតឯងសិងមក លក់តែងទៀតហើយនេះទៅមុខស្រូវមក ថ្ងៃមុនគេឡាទៅលុំចុយឲ្យច្រានសាយលេខទាញអីឡាប់ភ្លាមទៅកោ
เตรียมพร้อมแล้วเตรียมพร้อมแล้วช่วงนี้ ใกล้จะถึงที่เกิดเหตุแล้ว ขนาดวิ่งขนาดนี้ยังมีรถแซงครับโอ้โห <laughs> ตายเลยพี่น้อง
នោះហើយនោះអាចែកមុខនោះនោះនោះរួចនោះ
ติด
តែនោះ
สองแปด
មុខនេះហើយនេះចំបាយលើនោះឃើញបាយស្ងាមមុខមកទៀតទៀត
ไม่แน่ไม่ได้จูนไว้เปลี่ยนไม่ได้จูน
ហើយទៀតទៀតនោះ
มันไหมเปลี่ยนมันไหม
នេះវិញឆ្វេងនេះ
ซาเปลี่ยนซาเปลี่ยน
ខាងមុខនោះនេះហើយ ឆ្វេង
เนี่ยนี่ไง
ហើយបងយ៉ាងទៅ
บัตร
ไอ้บัตรភ្លើบอกเลย
155 600 เพราะว่าให้เปลี่ยนความถี่ไปที่155 600เคยรู้ป่ะ155 600ผมได้บันทึกไว้ด้วย ของพวกคอโคใช้155 600ไง ขอสองเปลี่ยน ไฟช็อตบริเวณใดทางเข้าอ่ะ ทราบเป็นทราบ เรามีไฟช็อตด้วยยังไม่ตัดไฟมั้ง
ไม่ได้แจ้งไฟฟ้าบอก
แล้วเขาประสานไฟฟ้าได้ยังคุณศรี ทราบ ครับ ตอนนี้ก็รับแจ้งจากขายกู้ภัยว่ายังไม่มีการตัดสายไฟณบริเวณที่เกิดเหตุนะครับ
เนี่ยเรากินกลังเนี่ยรอมาละตุยไปเลยตึกเชฟราไป ยับ ตรงอย่างเดียวแต่โจรเข้าสองแสงตะวันเลย เข้าตัวนี้เข้าประกอบน้อยนะ นี่โกดังคุณจิตเตียงน้อย
เขาแยกในเขาเรื่องเดียว เขาแยกอย่างเดียว
มาแยกกันอยู่ข้างหลัง
อยู่ช่วงนู้นเหรอ
เฮ้ยตกแยกขนาดเขา ไม่ใช่ซ้ายกับขวาเนี่ย
เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวไปถึงที่เกิดเหตุ
ดูหน้างานก่อน
ดูหน้างานก่อน เราแค่สนับสนุน
แยกเลยครับเราแยก
ตรองนี้ วับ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 อะไร
ตรงยาวเลยระวัง
นะครับใกล้ถึงที่เกิดเหตุแล้วครับช่วงนี้
แต่ระวังเราแยก
โอ้รถทุกรามุยครับเลย
ของกูเซ็งนี่ เรามีระวัง ของยิงก็ที่ยังตัว
โอเคครับเขาตัดภาพแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดยังไงเดี๋ยวจะเอาภาพมาให้ดูนะครับผม
เนี่ย กู้ภัยเจ ชิบหายเลย
ปิดเสียง ปิดเสียง
ปากยอมเจ็บเพราะอะไรเนี่ย
สีบ้านทั้งสอง ยึดเฟนี้หน่วยกู้ลูกภัยหน่วยกู้ภัยมาบอกเส้นทางในถึงที่เกิดเหตุแล้ว
แยกเลี้ยวขวาเลยครับ
จุดสามแยกไม่เสีย นี่สามแยกเลี้ยวขวานี่ เอา เลี้ยวขวานี่เลย
ไปเนี่ย มอเตอร์ไซค์
มอไซค์พร้อม ระวังมอไซค์ระวังมอไซค์ด้วย
ยังไงก็โปรดติดตามในครั้งถัดไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย